โอเคครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ เจ็ดวันสำหรับการมาเฝ้าพ่อนะครับที่ โรงพยาบาลหนองคายนะครับตอนนี้อาการพ่อก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆสามารถที่จะ หายใจเองได้แล้ว นะครับ อาจจะต้อง พักอีกประมาณสัก สองถึงสาม วัน นะครับ สองถึงสาม วัน ตอนนี้ก็ยัง ให้เครื่อง หายใจครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้พ่อได้หายใจเองครึ่งหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าพ่อตอนนี้อาการดีขึ้นมาก นะครับยกแขนยกขา แล้วก็ โต้ตอบ กับโลกได้ดีนะครับเวลาพ่อ หนาวไหมหรือร้อนไหมอะไรเนี่ยพ่อก็จะบอกก็จะก็จะส่ายหัวส่ายอะไรตามปกติยกแขนยกขา นะครับแต่แกนอนนานมันก็เลยแบบ ล้าขานะครับบางทีก็ต้อง นวดให้แกบ้างนะครับขยับขาเล็กน้อยๆนะครับเนื่องจากนอนนอนท่าเดิมนานนะครับ ก็เลยต้องอาจจะตะแคงให้แกนอน นอนเอียง นะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็คืออาการดีขึ้นนะครับคาดว่าน่าจะอีก สองถึงสาม วันเนี่ยก็น่าจะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติ นะครับอันนี้คือหมอบอกมานะครับปอดอะไรก็โอเค นะครับค่อนข้างที่จะ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบรรยากาศที่โรงพยาบาลก็ ติดแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขง นี่ ฝั่งโน้นคือประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับสะพานที่ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านก็อยู่ไม่ไกลจาก โรงพยาบาล ครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ ให้กำลังใจพ่อนะครับให้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมใช้ชีวิตได้ตามปกติ นะครับ ก็บางทีก็ พ่อก็อาจจะได้กำลังใจจาก ส่วนนี้จากญาติพี่น้องจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อเคารพนับนับถือ นะครับที่ดลบันดาลให้ท่านมีจิตใจที่ แข็งแรงต่อสู้ต่อไป นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตอาการของพ่อไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะแจ้งอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ